ครับระยะนี้3เมตร ระยะนี้5เมตร แป๊บประปานั้น4เมตร3 4 5เราขยับแนวนี้กับแนวนี้หาจุดตัดตรงนี้ได้ แล้วเราก็ไปปักไว้ทำหลักไว้ เราก็จะได้แนวนี้ครับ ถ้าแบบนี้จะชัวร์กว่าใช้เป็นกระเบื้องหาฉากนะครับ พีทาโกรัสครับตรงนี้มุมฉากมุมตรงข้ามมุมฉากนี้5เมตร5 3 4 5เรียกขยับเป็น6 18ก็ได้ครับแล้วแต่พื้นที่ อย่างนี้ตรงชัวร์ ตรงนี้มุมฉากชัวร์ ครับเดี๋ยวหามุมอื่นกันต่อครับเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็3แป๊บนู้น4แต่อย่างนี้5เราจะได้มุมฉากตรงนี้ครับ3 4 5เหมือนเดิมครับ เราก็จะได้แนวนี้ ตอนแรกเราได้แนวนี้ครับปุ๊บ เราวัดออกไป จะเอายาวอะไรสมมุติว่า5เมตร แล้วเราได้แนวนี้ ได้ฉาก เราไปขยับตามนะครับ ขยับ เนี่ยเราขยับ2อันเนี้ย ให้มันได้ระยะเส้นนี้5เมตรเส้นนี้4เมตรพอดีครับ แล้วเราก็ไปดึงแนว ให้ฝ่าจุดตัด ก็จะได้จุดตัดนะครับ ถ้าต้องขยับ เราเหล็กปักไว้ก่อนนะครับขยับอีกนิดหน่อย พอเราได้แนวนี้ แล้ว5เมตรวัดแนวนี้มา5เมตร คราวนี้เราก็ดึงเลยครับ ดึงตัดจากนี้มา ดึงตัดจุดนี้ ก็มาตัดจุดนี้ แล้วเราก็ดึงแนวได้ยาวเนี้ย ถ้าเราได้3แนวนะครับเดี๋ยวก็ไปหาทางนี้ต่อนะครับ ก็เราได้แนวครบแล้วเราก็มาถ่ายระดับนะครับ ครับผมเนื่องจากทำคนเดียวครับผมก็เลย เอาไม้ตอกไว้แล้วก็เอาสายระดับมัดกับลวดไว้ครับ ผมจะมัด ไว้ตรงที่เราจะจับระดับนะครับ มัดแล้วรอให้น้ำมันนิ่งแล้วเราก็มาขีดนะครับ แค่นี้มันก็เท่ากันแล้วครับระดับน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ พอระดับได้แล้วเราก็มาตีผังนะครับ เนื่องจากทำคนเดียวนะครับไม่มีใครช่วยจับผมจะเอาไม้ค้ำไว้ครับด้านหนึ่ง แล้วอีกด้านหนึ่งก็ไปจับตีครับ แล้วค่อยมาตีด้านนี้